สบายดีเด้อพี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้สาวอึ่งก็มาทำเมนูต้มเส้นร่อนเนาะพี่น้อง เครื่องผสมของเฮากะมาเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้อง แล้วก็มีหมูสับ มีลูกชิ้น แล้วก็มีคนอร์ซองสองซองเนาะพี่น้อง แล้วก็มีหมากเล่น แล้วก็มีขิง ต้มกินเอง นอสองซอง แล้วก็มีผักตั้งส่ายพี่น้อง แล้วก็มีผักบง อันนี้ผักกับของเฮาจัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เฮากะสิมาปรุงกันเลย ไปเบิ่งน้ำซุปกันเลยพี่น้องวันนี้ หม้อของเฮาก็พดเลยพี่น้อง เอาขิงลงพี่น้อง บัดนี้เฮากะใส่คนอร์พี่น้อง หมากเล่นเฮาใส่แล้วเฮาก็ใส่หมูเลยพี่น้อง ใส่เนื้อหมู ชิ้นก็ใส่นำกันเลย ขลนขลน มันสุกจักหน่อย เราจะเอาเส้นร่อนลงก็เป็นที่เรียบร้อย มาเนี่ยผักบงลงเลยพี่น้อง น้ำเดือดแฮงล่ะ บงแล้ว เฮากะเอาเส้นร่อนลงเลย อึ๊บ เส้นร่อนลงเลย เบิดเลย ถุงหนึ่งพี่น้อง เบิดเลย เบิดเลย ปรุงแล้วเด้อพี่น้อง ตักเรียบร้อยแล้ว นั่นของตัวป่วนเฮาพี่น้อง มา มากินนำกันสุผู้สุคน สบายดีป้าลุงสุผู้สุคน มาเร็ว สบายดีป้าลุงเนาะ ใส่มะนาวนำ เรียบร้อย ใส่มะนาวเด้อพี่น้อง ผักของเฮา เส้นร่อนของเฮา เริ่มขึ้นอืดแล้วพี่น้อง ไวขนาดนั้น เต็มจานมากใหญ่เลย จางเค็มนัวพอดี บ่มีแต่นั้นพี่น้องเอ้ย เจียวกระเทียม ของกะแพงพี่น้อง มีเงิน 100,000 ไปตลาด ได้แต่แฟบกับสบู่ 100,000 กีบ ของแพงแพงว่า ນ້ຳມັນກໍແພງ ຂອງກິນກໍແພງ. ເມື່ອວານນີ້ລົມຝົນຂະໜາດເລີຍພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ໄປໃສ ສອງແມ່ລູກ ສາມແม่ລູກ ນອນຢ່າງດຽວ. ຜູ້ໃດຊອບເຜັດເດີ ກັດເຜັດເອົາ.
ໂອເຄ ໂອເຄ ໂອເຄ.
ອັນນີ້ 4 ໂມງແລງ
ໂອເຄ ໂອເຄ ຮູ້ແມ່ ກໍຮູ້ແມ່.
ຕອນທ່ຽງກິນເຂົ້າຈ້ຳປາແດກ ນ້ອງກອບ ຕອນແລງກໍເລີຍພາກັນຕົ້ມຮ້ອນກິນ. ກິນດີລູກ.
ນີ້
ໄດ້ ໄດ້ເລີຍ. ໄກ່ຕອດ ອັນສາມເສັ້ນຮ້ອນນະ.
ไล่ไก่แล้วพี่น้องนะ น้องก๊อฟไปไล่ไก่นะ ไปกินน้ำลายแล้วพี่น้อง แล้วแห้งบนน้ำ
น้ำ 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 น้ำ
จักเอิ้นว่าเมนูหยังพี่น้องบ่ฮู้ เมนูหมูอะ อยากกินข้าว ตัวลมต้มเส้นร้อน น้ำมักยาเด้อพี่น้อง กินบ่ผักหนู เออ ผักบุ้ง สุภาพ ใช่ ใช่ แล่นอ้อมอยู่ ฮะ ไก่มันไก่ผู้อื่นหรอกพี่น้อง ไก่แม่ ไก่แม่ทอด
ตัวน้ำ ตัวน้ำมันอะไรฮะ
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ให้ยาย เอาบ่กินก็บ่ตักโลด
มา มา
มันหวาน
<laughs> นัวเนี่ย ต้องกินมาม่า
หืม
ต้องกินละ
อืม มองเข้าไปเอ้ย ผม
น้อง มาม่า
ผมสะอึ่งงอกอะไรพี่น้องเอ้ย
น้ำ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 เนี่ย
นั่นเบิ่งคือจะขาวๆ แล้วงอกกับผมมันก็
น้ำ น้ำ มาม่าเตรียมขนม
ครับ
จับ
เต็มอยู่ขี้ดิน
กินละ
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสาวอึ่งโพนสะอาดเด้อจ้า คลิปนี้ก็ว่าสำบายดี
<laughs>